รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่รามจิโกไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
เราสองคนนะครับจะมาเจอคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ กับรายการที่จะสอนให้คุณเป็นวิดีโอ Creator
ใช่ครับ
แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายเลยนะครับกับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานในชีวิตส่วนตัว
ครับ
เพราะผมรู้สึกว่าทุกวันนี้นะครับโลกเราเนี่ยขับเคลื่อนบนโซเชียลมีเดียหรือว่าบนโลกออนไลน์เนี่ย
ครับ ครับ
ด้วยเนื้อหาวิดีโอซะเป็นหลักเลยล่ะ
ใช่ ใช่ครับ การทำวิดีโอเนี่ยเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นห่วงโซ่อาหารที่อยู่บนสุดเลย ในการทำคอนเทนต์นะครับซึ่งผสมผสานในเรื่องของศาสตร์ของภาพ
ใช่ อ่า
ของเสียง แล้วก็เทคนิคในการทำเนี่ยมันจะต้องฝึกและต้องเอ่อเรียนรู้กันตลอดเวลาครับผม
ใช่ ใช่ ใช่อย่างบางคนเนี่ยจะซื้อสินค้าสักหนึ่งชิ้น
ครับ
ถ้าคุณเห็นภาพนิ่งของตัวสินค้านั้นอย่างเดียว
ครับ
คุณก็รู้สึกว่ามันไม่เพียงพอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ คุณก็ต้องไปมองหาว่า
อืม
เอ๊ะ มีคลิปวิดีโอประกอบด้วยไหม
อา
อยากเห็นภาพเคลื่อนไหวว่าเป็นของชิ้นนั้นพออยู่ในมือ หรือคนมารีวิวให้ดูเนี่ย
ครับ
มันมีลักษณะยังไงบ้าง มันก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนกว่า
ใช่ ตอนเนี้ยพฤติกรรมของผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยต้องการก่อนจะซื้อของเนี่ยต้องดูรีวิว
ครับ ฮะ
ส่วนใหญ่จะต้องดูรีวิวนะครับหรือรีวิวโดยคนอื่นหรือ
นี่
รีวิวโดยเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็เถอะ
ใช่
หรือการดูวิดีโอเพื่อให้เห็นว่าเอ่อส่วนประกอบหน้าตาของตัวอุปกรณ์หรือเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะซื้อหรือเสื้อผ้าที่เราจะซื้อเนี่ย
นี่ ครับ
แต่เสื้อผ้านี่ดูยากเหมือนกันนะในการทำ
เสื้อผ้าเนี่ยก็ต้องใส่ให้ดูไง
อาใช่
ถ้ามาถือแบบเป็นภาพนิ่งอย่างเดียวเนี่ย เห็นเป็นไม้แขวนแขวนไว้ก็ไม่รู้สึกอีก
ใช่ต้องลอง
ต่อให้คนใส่นางแบบใส่ดูก็ไม่รู้สึกต้องใส่แล้วหมุนตัวให้ดู เราจะได้รู้ว่า เอ่อ ฝีตัดเย็บ curve curve รูปทรงต่างๆทรงนั้นทรงนี้อ่า
สวยลายสวยไหมยังไง
นะฮะ
นี่คือคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอเนี่ยจะช่วยให้การนำเสนอสินค้าของเราเนี่ยง่ายขึ้น
อ่าในอดีตเนี่ยเขามีคำว่าอะไรนะ ภาพหนึ่งภาพแทนคำพูดเป็นร้อยคำ
ครับผม
วิดีโอหนึ่งคลิปเนี่ยแทนภาพเป็นหมื่นหมื่นภาพได้
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นนะแทนคำพูดได้เยอะกว่านั้นเยอะ
ใช่ครับการทำวิดีโอในช่วงนี้นอกเหนือจากการทำวิดีโอแล้วเนี่ยมีเรื่องของการทำ
ฮะ
Live หรือการถ่ายทอดสด
ใช่ครับ เรากำลังอยู่ในช่วงของซีรีส์ของการทำ
อ่า
Live
ครับผม
นี่คือตอนที่ ยี่สิบสาม ก็จะทำ Live ในตอนที่ สาม แล้ว
ใช่ครับผม
นะฮะเราจะพูดถึงเรื่องของคุณภาพในการ Live ครับ
ใช่ครับ คุณภาพในการ
อ่า
Live เนี่ยมันตัดสินลำบากบางคนบอกว่าเออถ้าคนดูเยอะๆเนี่ยถือว่าเป็นไลฟ์ที่มีคุณภาพจริงไหม
อา
คนดูเย่อะเลยเนี่ยเรียกเลย
อันนั้นอันนั้นถือว่าในแง่ของการประสบความสำเร็จ
ใช่ถูก
ถือว่าถือว่าประสบความสำเร็จเพราะได้คนดูเยอะ
อืม
แต่ถ้าดูเรื่องคุณภาพจริงๆอาจจะไม่ได้
ใช่ครับมันมัน
ยกตัวอย่างด้วยความเคารพเลยนะครับ ด้วยความเคารพเลยอบังฮาซันเงี้ย
ครับ
อบังฮาซัน คนดูเป็นแสนเลย
ครับ
คนดูเป็นแสนเลย ก็ใช้มือถือแนวตั้งอย่างเดียว
ครับผม
แล้วก็ขายของก็ตลกสนุกกันทุงปะทุงปะอะไรโยนเนี่ยอะไรอะไรนะส่งฟรีทั่วไทยอะไรกันเนี่ยว่ากันไป
Production ไม่ได้ อ่า โป๊ะอ่ามีลูกรับลูกลูก
คือถ้าถามว่าคุณภาพในนั้นเนี่ยอาจจะมีหลายส่วนที่คุณภาพยังไม่ได้ดีมาก
ใช่ครับอืม
นะครับแต่ก็สามารถปรับปรุงได้นะครับแต่เขาก็ประสบความสำเร็จไปแล้ว
อืม ใช่
เขาก็มี character และมีความชัดเจนของเขาไปแล้ว เขาก็คิดว่าทำแบบนั้นก็โอเคแล้ว
ขายของได้ขายของได้ตังก็จบเพราะฉะนั้นการทำ
ใช่ ใช่
Live ที่คุณภาพดีเนี่ยต้องดูที่วัตถุประสงค์ของเราก่อน
อ่า
อ่าวัตถุประสงค์เราต้องการจะ Live เพื่อขายของให้ได้เงิน
ครับ
ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าภาพชัดเสียงดี
อืม
สื่อสารได้ดีสนุกสนานในระหว่างการ Live ผู้คนดูแล้วชื่นชอบตอบโจทย์
ใช่ ใช่
นะฮะประสบความสำเร็จมีคนดูเยอะ
อืม ครับผม
ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะเอาเอาอะไรจากสิ่งนี้นะฮะเราจะวัดจากอะไรนะครับ
ใช่มี
ถ้าเราวัดความสำเร็จอย่างเดียว
เป้า
เราก็ไม่ต้องไปปรับปรุงอย่างอื่นก็ได้ เราก็ไปมุ่งหน้าทำให้มันสำเร็จอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ถ้าเราอยากให้มันเออคนดูก็ชื่นชมภาพสวยเสียงดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับปรุงภาพให้ดีขึ้น
อืม ใช่ครับผมคุณภาพในการ
ฮะ
Live อย่างหนึ่งก็คือเรื่องอย่างที่บอกว่าเรื่องเวลาเนาะ
ครับผม
เรื่องเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับว่า
ฮะ
Live สั้นไป
ครับ
คนก็ยังไม่ทันเข้ามา
ครับ
Live ยาวไปบางทีก็หมดมุกแล้วแล้วแปลกนะสังเกต
มันอืดเนี่ยช่วงท้ายๆมันอืด
เออสมมุติว่า
พอไม่มีอะไรจะลุยแล้วไม่มีอะไรจะสนุกตื่นเต้นแล้วเนี่ยมันก็อืด
สมมุติว่าเราตั้งใจเราตั้งใจว่าจะ Live ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับเราจะคึกๆในช่วงแรก
ฮะ
และแต่ช่วงนั้นอ่ะช่วงที่อยู่ตรงกลางๆอ่ะคนเริ่มแชร์มันสนุกไง
ครับ อ่า
พอคนเริ่มแชร์แล้วคนเริ่มดูเยอะมาเยอะตอนท้ายๆที่เราหมดแรง
ครับ
แล้วมันจะทำให้คนจำนวนมากเห็นคอนเทนต์ที่หมดแรง
อื
มากกว่าไอตอนที่มันสนุกไง
ม โอ้
คือเราต้องเวทน้ำหนักสุดท้ายเหมือนการแสดงโชว์ไฮไลท์ไปอยู่หลังสุด
อ๋อต้องต้องต้องเก็บพลังเอาไว้
แต่บางทีเราเรียกแขกตั้งแต่ต้นเกม
แหมมาช่วงแรกนี่คือฮาจ้ะ
โห press เออเล่นเกม press กดดันคู่แข่งตลอดเลยตั้งแต่ต้นเกม
อ๋อฮะ
โอ้โหเหนื่อย
สุดท้ายเหนื่อยเอง
เหนื่อยเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการ weight น้ำหนักการระยะเวลาเนี่ยโอเค
ครับ
คือมันต้องต้องประสบการณ์ด้วยแหละ
ใช่
ลองกำหนดดูครับว่าแบบไหนเนี่ยคนดูชอบและเราไม่เหนื่อยเกินไป
ครับ ครับ นี่
ครับผม
ต่อมาก็เป็นเรื่องของคุณภาพของภาพ
สำคัญนะ
นะฮะถ้าเราคุณใช้มือถือ Live คุณก็จะได้คุณภาพของภาพประมาณหนึ่ง
ใช่
ถ้าคุณจัดแสงคุณก็จะได้ภาพที่ดีขึ้นประมาณหนึ่ง
อืม นะเราเคยบอกไปแล้วนะ
นะ ถ้าคุณเลือก background ฉากหลังดีๆนะครับจัดการกับฉากหลังดีๆคุณก็จะได้ภาพที่ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเอ่อเรื่องของภาพเนี่ย ถ้าภาพสวย
ครับ
แสงโอเค แสงเต็มอิ่ม
ฮะ
มันก็จะช่วยให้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 ภาพเอ่อคุณภาพของการ Live ครั้งนั้นน่ะดี
ใช่บางคนอยากให้ภาพดีขึ้นก็ลองเปลี่ยนกล้องดูนะฮะเปลี่ยนกล้องดูใช้ใช้เป็นกล้อง
นะ
ดี เอส แอล อาร์ mirrorless นะครับ
ครับ
พวกกล้องพวกนี้มันก็จะมีความสามารถเหนือขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
กล้อง ดี เอสแอลอาร์
นะฮะ
สามารถละลายหลังทำให้ไอ้ที่รกๆอะมองไม่เห็นได้เพราะโบเก้ละลายละลายยับ
อ่า เออ ใช่
ถูกไหม
ละลายเป็นวุ้นเลยข้างหลังเป็นวุ้นเลยฟุบฟุบเบลอไปหมดเลยมันก็
ใช่ ก็ทำได้นะ
ดูดีเลย
อ่านะก็คือใช้อุปกรณ์ในการช่วยในการ
ใช่ไหมฮะ
Live
<coughs> ครับผม
การใช้กล้องนะ วิวัฒนาการหลาย ๆ คนเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
เริ่มจากมือถือก่อน
ครับ
อ่า จากมือถือมาเสร็จปุ๊บ ก็มีอุปกรณ์เสริมของมือถือ เพื่อให้อ่าภาพดีขึ้นก็อาจจะเพิ่มไฟ
ฮะ อ่า
อ่า เปิดไฟเพิ่มเข้าไปก็จะช่วยไฟวงกลมอ่ะ
ทำไฟอ่า
พี่เคยเห็น พี่ถามเคยเห็นไฟวงกลม
ไฟ beauty ไงไฟ beauty เขาเรียกว่าไฟวงแหวน
เออ อ้าวไฟวงแหวนเป็นไงมันดีไหม
คือไฟแบบนี้ข้อดีคืออะไรนะฮะเวลาเราวางใกล้ๆเนี่ยแสงมันจะมาจากทุกทิศทุกทาง
ยังไงครับ อืม อ๋อ
มันทำให้ไม่มีเงาเลยแล้วทำให้หน้าผ่อง
อ๋อ ไฟไฟ beauty ใช่ไหม
อ่าไฟ beauty
ก็ช่วยได้นะ
ช่วยได้ครับ
นะครับนะเนี่ยคือเรื่องภาพเนี่ยสวย จะให้สวยขึ้นมาอีกก็ใช้กล้องที่เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์หรือกล้องอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้
ใช่ ฮะ ครับ
นะครับเว็บแคมเว็บแคมก็ใช้ได้นะแต่เว็บแคมนี่
เว็บแคมนี่ต้องแสงจัดๆบางคนเนี่ยมีเว็บแคมแล้วไม่มีงบประมาณที่จะไปซื้อกล้องใหม่
แสงจะจัดถึงจะดี ไฟ อืม
ผมแนะนำนะครับให้ใช้เว็บแคมตัวเดิม
ครับ
แล้วอัดไฟเข้าไปเอาเอาไฟที่คุณมีโคมไฟในบ้านไฟอะไรก็ได้หรืออะไรที่เป็นไฟไฟแล้วคุณเอามาสุมเข้าไปอัดเข้าไปในภาพให้มันสว่างมากขึ้นพอไฟมันสว่างขึ้นหรือไฟมันแสงมันเยอะขึ้นเนี่ย
อัด ครับ
เว็บแคมคุณจะยิ่งคมครับ
อ๋อ แต่
คือโดยธรรมชาติของเว็บแคมเนี่ย
ครับ
มันเป็นกล้องที่มีเลนส์ขนาดเล็ก
ครับ
แล้วพอมันมีแสงน้อยๆเนี่ย
มันจะต้องพยายาม
มันจะต้องเร่ง grain ของตัวเองมันทำให้ภาพมันเป็นเม็ดๆแต่พอแสงมันพอไอ้เม็ดเม็ด
อ่า อืมใช่
grain เหล่านั้นจะหายไปแล้ว f-stop มันจะสูงขึ้น
อ่า มันก็จะทำให้ภาพคม
มันก็จะคมขึ้นภาพมันจะคมขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมองข้ามเส้นผมบางภูเขาไป
ครับ ใช่ใช่
คิดว่าโอ๊ย กล้องไม่สวยเปลี่ยนจากเว็บแคมมาเป็นมือถือก็ยังไม่สวย
ถ้าแสง อืม
เปลี่ยนจากมือถือมาเป็น ดี เอส แอล อาร์ เปลี่ยนเป็นกล้องตัวละแสนเลย
อืม เออ
ภาพก็ยังไม่สวย
ถ้าแสงมันไม่ดีพอ
เพราะแสงคุณไม่ถึง
มีอีกอันหนึ่ง
<coughs> ฮะ
คือเรื่องเขาเรียกว่า shift focus ไหม คือเวลาเราเคลื่อนที่เนี่ยกล้องไอไออย่างอย่างในมือถือบางทีก็จะเป็นโฟกัสหลุดโฟกัสเข้าปุ๊บภาพมันจะปุ๊บไปปุ๊บมาเขาเรียกอะไร shift focus ไหมหรืออะไร
ฮะ ฮะ อ๋อ อ่าเขาเรียกว่าโฟกัสมันไม่นิ่งมันเคลื่อน
เออโฟกัสไม่นิ่ง เวลาเราเคลื่อนที่แล้วปุ๊บแล้วโฟกัสมันจะหลุด
ฮะ
หรือบางทีเราชูของ
ครับ
Live ปุ๊บไอ้กล้องมาจับที่นี่ปุ๊บหรือบางทีไอ้เงี้ย
อ่า ครับ
เราต้องล็อกโฟกัสไว้ใช่ไหมครับ
ต้องหาต้องหาคือ ไม่ใช่อุปกรณ์ทุกตัวมันทำได้แบบเดียวกันหมด
อ่า อย่างเว็บแคมเนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน
อ่า มือถือก็มีบางตัวที่มันกล้องหน้าเป็น auto focus มันก็จะขยับปุ๊บฟับปุ๊บฟับเนี่ยขยับนิดนึงบางทีไปชัดข้างหลังมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า ใช่
ต้องไปหามือถือที่เป็น fix focus
นี่ไงฮ่า
แล้วคุณก็จะขยับอะไรก็ได้
มันจะทำให้ภาพ มันจะทำให้ภาพดู
ใช่
smooth ไง ไม่ ไม่เวียนหัวไง
ใช่
เดี๋ยวเบลอ เดี๋ยวชัด เดี๋ยวชัด เดี๋ยวเบลอ งงอืม
ใช่ อันเนี้ยถ้ากล้อง mirrorless นะครับ ก็จะมีบางรุ่นที่มีคุณสมบัติที่สามารถแบบโชว์ของใกล้ๆ แล้วมันก็สามารถเปลี่ยนโฟกัสได้อย่างรวดเร็ว
อ๋อ นุ่มนวลด้วยรวดเร็วด้วย
อ่า ใช่นะครับ
นี่แหละคือความต่างของกล้องราคาที่แตกต่างกันด้วย
ใช่ครับ
ก็คือความเร็วในการโฟกัส แล้วก็ความ
ครับ
smooth ในการโฟกัสเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเรื่องภาพ
ครับ ครับ
ต่อมาคือ
ถ้าแก้ไม่ตกนะ ผมมีสูตรการแก้
ครับ ยังไงครับพี่
ใส่เลนส์วายครับ
เลนส์วาย
คุณใส่เลนส์วายเลยครับเลนส์วายนี่โฟกัสเดียวเที่ยวทั่วโลกเลยครับ
ครับ อ๋อ
ตั้งแต่ศูนย์ยัน infinity เลย
อ่า คือ คือมันจะกว้างๆไปเลย
นะฮะ ตั้งแต่ศูนย์มิลลิเมตรยัน
เก็บชัด
infinity คือชัดทั้งแผ่น ชัดหมดเลย แล้วไม่ต้องไปโฟกัสให้เสียเวลาถ้ามันดิ้นลำบากนะก็
อืม ก็คือ
fix มันอยู่ที่เดียว
อ๋อ ก็ลองดูนี่คือภาพ
นะฮะ จบเลยทุกเรื่อง
นะครับ เรื่องแสงสำคัญ เรื่องโฟกัสสำคัญ ต่อมาคือคุณภาพของเสียงครับพี่หลาม
ครับผม เสียงครับ เลือกไมค์ให้ถูก
อืม ใช่
นะฮะ ไมค์เนี่ยมีหลายชนิดมากๆ หลังจากที่เราเคยแนะนำในเรื่องของตอนที่เป็นไมโครโฟนไปแล้ว
ครับ
คุณจะเห็นว่าไมค์เนี่ยมันมีเรื่องตั้งแต่ชนิดของไมค์
ใช่
ขนาดของไมค์
ครับ
แล้วก็ ความไวของไมค์
เออ ผมตอนที่ผม เอ่อ ทำกับพี่หลามอะ
ฮะ
เรื่องที่พี่หลามพูดเรื่อง sensitive sensitivity ของตัวไมค์เนี่ย
ครับ
เออผมไปไล่ดูเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าผมเจอปัญหาอยู่เคสหนึ่ง
ฮะ ครับครับ
คือเป็นรายการนั่งโชว์ นั่งคุยกันสองคน
ครับ
แล้วห้องมันเล็กมาก
อ่า
แล้วเสียงคนหนึ่งอ่ะไปกวนอีกคนหนึ่งแล้วเสียงก้องกลับมาเพราะว่าใช้ไมค์ติดอย่างนี้แหละแต่ว่ามันไวเกินไป
อ่า ครับ อ่า มีความไวสูง
มันเลยทำให้มีความก้องของเสียง
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปหาไมค์ลาวาเลียที่มีค่า sensitive ลบ
ฮะ
ลบเยอะๆ จะทำให้เสียงไม่ก้อง
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ครับมันมีบางเทคนิคนะถ้าใครเล่นกับเสียงบ่อยๆ
สัมมนา ยังไงครับ ครับ
แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถควบคุมได้หลายๆอย่าง
อืม
อย่างถ้าผมเจอเหตุการณ์อย่างพี่ออสเนี่ย
ครับ
เสียงอีกคนหนึ่งรั่วมาหาอีกคนหนึ่งเลยครับ
ครับ
ผมจะทำไงรู้ไหมฮะ
ทำไงครับ
ผมจะหากระดาษหรือผ้าบางๆไปพันหัวไมค์เอาไว้
ครับ ครับ
พอพันหัวไมค์ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการลดความไวของไมค์ตัวนั้นโดยธรรมชาติครับ
แล้วโดยที่ตะ อ๋อเหรอ
ครับ
ฟองน้ำที่เขาขายกันเนี่ยนะ ฟอง ฟองน้ำหรืออะไรก็ได้
ไม่ฟองน้ำไม่ช่วยครับฟองน้ำมันโปร่งไปเอาผ้าเลย
เออ เอาผ้าเลยเหรอ
ผ้าหรือกระดาษทิชชู่ครับไปห่อไปเลย
ครับ
<coughs> พอห่อลงไปปุ๊บเนี่ยไมค์ตัวนั้นเนี่ยจะถูกลดความไวโดยโดยธรรมชาติ
อื
เสียงคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะลดน้อยลงมันจะรับเสียงได้ใกล้มากยิ่งขึ้น
ม แล้วเสียงก้องก็เสียงก้องก็จะหายก็ลดลง
เสียงก้องก็จะหายไปด้วย
อ๋อ นี่ไงเทคนิคไม่ต้องเสียตังค์
อ่านะฮะ
นี่โอ้โหผมไปดูมาแล้ว ไมค์ลาวาเลียดีๆ
<coughs>
พวกยี่ห้อดีๆ ลบเยอะๆเนี่ย
เป็นไงครับ
ก็หลายพันอยู่นะ หลายพันอยู่นะแต่ก็เนี่ยคือการใช้เสียง
<coughs> ใช่ครับ
การ การควบคุมเสียงเนี่ย เราต้องต้องฟัง
ครับ
และที่สำคัญคือต้องมีหูฟัง
อ่า
ฟังเสียง
แล้วต้องลองผิดลองถูก
อืม
ลองดูครับลองหาอะไรมาหุ้มหัวไม้ดู
ครับผม
ลดความไวลงได้ไหมอ่าถ้าลดได้ก็
อืม ครับไอ้
แก้ไขต่อไป
ใช้ระบบเสียงเนี่ยโดยเฉพาะงานสัมมนาที่ผมเจอบ่อยมากอะงานสัมมนาหลายครั้งเนี่ยใช้มือถือในการ
ใช่
Live ครับ
ครับ
พอใช้มือถือในการ Live แล้วก็ใช้ไมค์จากมือถือนี่แหละ Live
อืม
คือมือถืออะมองเห็นภาพกว้างทั้งเวที
ครับ
ก็ Live ไป แต่เสียงอะมีปัญหาเยอะ
ฮะ เสียงมันก้องทั้งห้องเลย
ถูกต้อง ซึ่งแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรครับ
ไอ้คนที่นั่งอยู่ใกล้ๆ แล้วเมาส์อ่ะ
<coughs> เอาพูดดิ
เออ เสียงเมาส์ที่
<coughs> เสียงเข้าดิ
เสียงเข้าชัดกว่าเสียงบนเวที
เอายุ่งเลย
โอ้งานเข้าเลย แล้วบางทีเราก็ปิดแทบไม่ทัน
ครับผม ครับ
อันเนี้ยก็คือการเลือกใช้ไมค์หรือคุณภาพของเสียงเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวัง
ใช่ครับ
ให้เหมาะกับงานเหมาะกับลักษณะของพื้นที่นะครับ ก็
ฮะ
สำคัญนะเรื่องคุณภาพของเสียงจำเป็นนะที่เราเคยคุยว่าเฮ้ยคนน่ะหลายคนน่ะดู
<coughs> ครับ
Live ไปเนี่ยเขาบางทีเขาไม่ได้ดูภาพด้วยซ้ำ
น่า
เขาฟังแต่เสียง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเสียง
ก็ต้องย้อนกลับไปตอนแรกที่เราพูดว่า
เออ
สิ่งสำคัญที่สุดในวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะ Live สดหรือว่าวิดีโอคลิปก็ตาม ภาพและเสียงเนี่ยคือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลย
ใช่ครับผม
ภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ดีคุณเสียไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคุณภาพ
อืมฮึใช่ครับผมอ่า
ใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นต้องไล่สองอย่างนี้ให้ดีให้ได้
โอเค คุณภาพของตัวเนื้อหา
โอ้อันนี้สำคัญ
ต้องต้อง checklist ต้องเตรียมข้อมูลเตรียมเนื้อหาที่เราต้องการจะพูดจริงๆเนี่ยเราต้องเตรียมดีๆ
<coughs>
แล้วก็เตรียม short list เตรียมสคริปต์ไว้
มันยากมากๆครับ มันยากมากๆ
ครับ
ผม เคยทำหน้าที่เป็นครีเอทีฟประจำรายการทีวี
ครับผม
ผมค้นพบว่าคนที่จะเป็นครีเอทีฟ คือคนที่จะตัดสินงานของตัวเองได้
อืม เข้าข้างตัวเอง
เริ่มต้นจากคำแรกเลย
คือ
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
โอ้โห take care เลยเนี่ย
เอาใจของคนทุกคนเนี่ยที่เป็นคนดู แล้วคิดแทนคนอื่นเลยว่า เออ ถ้าเป็นคนดูทั่วไปเนี่ยเขาจะชอบแบบนี้ไหม คนแบบไหนจะชอบแบบนี้
อืม
คนแบบไหนชอบแบบนี้ คนส่วนรวมจะชอบแบบไหน คนแบบไหนถึงจะชอบแบบนี้
ใช่ นี่แหละ
พอคิดแบบนั้นได้เนี่ย เราจะย้อนกลับมาดูตัวเองแล้วเรามาวิเคราะห์ตัวเองได้
สามารถทำเนื้อหาให้ตรงใจกับท่านผู้ชมได้
ใช่ คนที่จะพัฒนาตัวเองได้มากๆ ต้องมีความเป็นครีเอทีฟอยู่ในใจ
อืม
คือคุณต้องมีใจเป็นกลางก่อน แล้วคุณก็จะตำหนิตัวเองได้
ครับ
พอคุณตำหนิตัวเองได้ คุณยอมรับความผิดความด้อยของตัวเองได้ คุณจะปรับปรุงได้ ผมใช้เวลาเป็นหลายปีมากกว่า ผมจะเป็นครีเอทีฟได้
ต้องฝึก ต้องฝึกนะ
ฮะ
ขนาดพี่หลามเนี่ยทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนี่ยยัง
ครับ
ยังต้องคอยฝึกแล้วต้องคอยมอนิเตอร์ตัวเอง
ใช่
ผิดหรือเปล่า ถูกหรือเปล่าต้องยอมรับตัวเอง
ใช่ ฮะแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ
นะครับ ครับ
ต้องมีการพัฒนา
ต้องปรับปรุงไปเรื่อย
ถ้าคุณหยุดนิ่งอยู่กับที่เท่ากับคุณถอยหลัง
ๆ แล้วคุณภาพในการ
ครับผม
Live สุดท้ายเลยคือเรื่องอินเทอร์เน็ตครับพี่
โอ้โห อ่าแหมใกล้หมดเวลาแล้วด้วย
อินเทอร์เน็ตเนี่ย
สงสัยต้องต่อตอนต่อไป
เออ ได้ อินเทอร์เน็ตเนี่ยคือเคยเจอไหม
<coughs>
Live Live อยู่แล้วเน็ตหลุด
ครับ
Live Live อยู่แล้วก็ภาพค้างไปแป๊บหนึ่งแล้วก็มาต่อ
ใช่
มันทำให้คนดูรู้สึกสะดุดไหม
ใช่
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกใช้อินเทอร์เน็ตต้องลอง
ฮะ
ต้อง test ใช่ไหมครับ
มันเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก เพราะว่าคนทั่วไปก็ไม่ค่อยเข้าใจคำว่าอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่อธิบายให้เห็นเป็นภาพ
อืม ลอง ครับพี่
ครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยเหมือนกับการเปิดน้ำครับ
ยังไงดีครับ ครับ
คุณผู้ชม คุณเปิดน้ำจากก๊อกออกมาเนี่ย
อืม
เปิดมาปุ๊บเนี่ยน้ำมันไหล ออกมาเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเป็นลำปลูด
อืม
ถ้าน้ำในท่อขาดช่วง
อืม
มันก็จะพับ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 สะดุด
อาใช่
มีน้ำขาดสาย
ครับผม
นั่นแหละครับ นั่นแหละคือการ Live ถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ต
อืม
มันไม่ใช่ข้อมูลชุดเดียวส่งไปนะครับ
อ๋อ มันจะทยอย
มันส่งไปทุกวินาที ส่งไปเรื่อยๆ ส่งไปไม่หยุด
อ๋อ อืม
<coughs> หยุดเมื่อไหร่สะดุด
อืม อ๋อใช่
ขาดเมื่อไหร่สะดุด
อืม
ใช่ไหมฮะ ส่งไม่ไปเมื่อไหร่สะดุด
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลองทดสอบก่อนว่า <coughs> เอ่อ ก่อนที่เราจะ Live เนี่ย วิธีการที่ผมลองง่าย ๆ นะ
ครับ
คือลอง Live ดูก่อน
ครับ
ณ ตำแหน่งตรงนั้น
อ่า
ณ เครื่องตรงนั้น อุปกรณ์ตรงนั้น
ว่าอินเทอร์เน็ตเราไหลดีไหม
เออ ลอง ลอง Live แบบ พ เอ่อ เป็นส่วนตัวก็ได้ไพรเวตก็ได้
ครับ
Live ลอง test นี่คือการลองแบบง่ายสุดเลยนะ
อ่า
ลอง Live ก่อน สมมุติจะเริ่มงานตอน สิบ โมง
ครับ
ตอนประมาณ แปดเก้า โมงเนี่ย ลอง Live test ดู run ดูว่า
ครับ
เฮ้ย มัน ส มันมี smooth ไหม มันสะดุดไหมนี่วิธีการลองง่าย
ครับ ครับ
ๆ
ครับผมเรื่อง
หรือ
speed สำคัญไหม
สำคัญนะ
สำคัญไหมครับ
ก็คือสำคัญในระดับหนึ่งเลย เพราะว่า เอ่อจริง
จะทำ
ๆ
Live ถ่ายทอดสดผ่านอินเทอร์เน็ตต้องมี speed เท่าไหร่ครับพี่ยอด
ขา มันจะมีเขาเรียกว่าขาอัปโหลดกับดาวน์โหลด
โอ้โห แค่นี้ก็งงแล้วนะ
เออ ห้า
ในทางทฤษฎี
ห้า เมกหรือ สิบ เมกขึ้นไปในการ
ในทางทฤษฎีเนี่ย Facebook Facebook บอกไว้ว่าการจะทำอินเทอร์เน็ต
อัปโหลด สอง เมก
Live นะครับ
ครับ
ก็จะต้องมีเน็ตไม่ต่ำกว่า หก เมก
หก เมกอืม
อ่าขั้นต่ำ หก เมก
ครับ
ที่จะทำเน็ตได้ราบรื่น
แต่จริง ๆ แล้วควรจะสิบ
แต่คำว่า หก เมกเนี่ย หก เมกเนี่ย คือ หก เมกตลอดเวลาเลยนะครับ
อืม
ไม่มีเสี้ยววินาทีไหน หรือไม่มี millisecond ไหนที่จะลงมาต่ำมา ห้า เมกได้เลยนะ
อือฮึ อืม
แล้วคุณคิดว่าเน็ตคุณมันจะสม่ำเสมอได้ขนาดนั้นไหมล่ะ
ไม่มีทางงั้นต้อง สิบ เมกขึ้นไป
ไม่ได้ มันต้องมีเน็ตมากกว่านั้น
สิบ หรือ ยี่สิบ เมกขึ้นไป
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ร้อยก็ได้เพื่อที่อะไร
ครับ
เวลามันร่วงมันจะได้ร่วงลงมาไม่ต่ำกว่าหกไง
อ๋อ นะครับ
ใช่ไหมฮะ มันจะได้มีหกให้เราแน่ๆ
ใช่
คือเราต้องเปิดน้ำแรงๆไว้อะ
เปิดเผื่อไว้เลย
อ่า
สักประมาณ <coughs> อ่า ก็คือประมาณ สิบ เมกถึง ยี่สิบ เมกก็ได้
ใช่ครับ
ขอให้ ให้เกิน สิบยี่สิบ เมกไว้
แล้วสิ่งสำคัญคือขาอัพโหลด เพราะเรากำลังส่งออกไปจากบ้านเรา
เอ่อ ส่งจากมือถือเราไป อา
ดาวน์โหลดเนี่ยไม่ต้องไปสนใจครับดูดาวดูอัพโหลด
ครับ
อัพโหลดดีที่สุดเนี่ย เยอะยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี
ใช่ครับผม
นะฮะ
อ่า ซึ่งวิธีการเช็คเนี่ย ลองเข้าเว็บชื่อ Speed <coughs> speedtest dot net
Speed test อ่า
อ่า ลองไป Speed Test ลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ
ครับผม
ในใช้มือถือก็ได้ใช้คอมก็ได้ สามารถเช็คได้เลยครับผม
ครับผม test speed ออกมาก็จะรู้ว่า
อืม อินเทอร์เน็ต
ความเร็วดาวน์โหลดเท่าไหร่ อัพโหลดเท่าไหร่นะครับคราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่า
อืม
speed ของเราสามารถทำ Live ได้หรือไม่
อ่า ใช่ครับผม
แต่
หือ
มี speed ก็ยังไม่ใช่หมายความว่าคุณจะทำ
ครับ
Live ได้นะครับ
อ้าวเหรอ ยังไงอะพี่
ยังมีเรื่องที่ลึกกว่านี้อีก เนื่องจากวันนี้เวลาไม่พอแล้วครับ
ได้ครับ
ต้องโยนเข้าสกู๊ปพิเศษของเรา
ครับ
นะฮะเดี๋ยวไปชมสกู๊ปพิเศษแค่คลิกชีวิตก็ง่าย แล้วเดี๋ยวมาต่อตอนหน้ามาคุยเรื่องความสำคัญของอินเทอร์เน็ตและทำยังไงให้มันราบเรียบและสม่ำเสมอ
ครับ
เพื่อใช้ในการ Live โดยเฉพาะ
ครับ
เชิญชมสกู๊ปพิเศษครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวนิดาหมัดนิกรนะคะพี่ยะ มาจากช่อง YouTube ช่อง ดี ไอ วาย ยะเฮค่ะ
ช่วงแค่คลิกชีวิตก็ง่ายสัปดาห์นี้ จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับยูทูบเบอร์ที่มีไอเดียในการประดิษฐ์ของใช้ให้เกิดประโยชน์ ด้วยการ ดี ไอ วาย สิ่งของต่างๆรอบตัว กับคุณยะ ดี ไอ วาย
เอ่อถ้าเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับการทำ YouTube นะคะ ก็เคยเป็นผู้ชนะนะคะในโครงการ YouTube Next Up ค่ะ ในปี สองพันสิบหก โครงการ YouTube Next Up นะคะ ก็เป็นรางวัลที่ทาง YouTube ส่งเสริมให้กับ Creator นะคะ ใน ในช่องใหม่ๆ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาในการผลิต เอ่อ พัฒนาทักษะในการผลิตวิดีโอค่ะค่ะในช่อง ดี ไอ วาย ยะเฮนะคะ ก็เป็นตามชื่อเลยค่ะ เป็นสอนสำหรับงานประดิษฐ์นะคะ งาน ดี ไอ วาย ทำอะไรทุกอย่างเอง ซึ่ง เอ่อ จะเป็นพวกเกี่ยวกับงานประดิษฐ์ ไม่ว่าจะเป็นประดิษฐ์ของใช้ของเล่นนะคะ หรือว่าของตกแต่งบ้าน แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีเพิ่มเติมสำหรับต่อยอดมาสำหรับคนที่อยากที่จะทำงานประดิษฐ์สำหรับที่จะเอาไปทำหารายได้พิเศษค่ะแต่ละอย่างที่เราเอามาลงในคลิปนะคะ มันก็เริ่มจากการที่เราชอบดูอะค่ะ สำหรับงาน ดี ไอ วาย งานประดิษฐ์งานศิลปะ เราก็ดูแล้วก็อันไหนที่เราอยากทำหรือเราชอบ เราก็จะเอามาทดลองทำ แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตัวเองอะนะคะ แล้วก็เอามาทดลองทำ แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆหรือว่าน้องๆได้ดูกันในช่องค่ะหลักๆก็จริงๆก็คิดว่าน่าจะมีคนกลุ่มไม่ใหญ่มากที่เป็นคนกลุ่มเล็กๆที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง ชอบทำงานประดิษฐ์ชอบแต่งห้องแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เคย เอ่อ ทำงานประดิษฐ์ที่จะแบบไปหารายได้เพิ่มเติมอะนะคะ แล้วก็เราคิดว่าอาจจะมีอีกหลายกลุ่มคนอีกหลายส่วนที่เขาต้องการอยากจะได้ไอเดียพวกนี้ไป เราก็เลยอยากจะเอามาแชร์ค่ะก็รู้สึกว่าดีใจนะคะที่มันคลิปเรามันเป็นประโยชน์กับคนหลายๆคน หลังจากที่เราปล่อยคลิปไปแล้วบางทีมันก็จะมี feedback กลับมา มีคนที่ direct มาคุยกับเราโดยตรงก็มีบางคนก็ เอ่อ มาถามมาขอคำปรึกษาว่าเขาอยากเอาตรงเนี้ยไปทำหารายได้เพิ่ม หรือบางคนก็ บอกว่าโอเคเนี่ยชอบนะ อันนี้เราสามารถเอาไปทำได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มันเป็นงานที่ทำแล้วเรารู้สึกว่าโอเคมันภูมิใจอะค่ะ ว่าเขาได้ได้ประโยชน์จากคลิปของเรา
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
บอกเราสักนิดนึงนะครับว่าคุณคิดอย่างไรกับรายการนี้ รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับ อยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี แล้วก็มี Facebook Page ให้เข้าไปพูดคุยกันนะครับ Facebook อี ที วี Channel นะครับ แล้วเจอกันอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้านะครับ เรื่อง Live โอ้โห กับเรื่องอินเทอร์เน็ตยังเข้มข้นอยู่เลย
ใช่
นะเดี๋ยวต้องมาต่อกันนะ อดใจรอนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการ Creator เป็นได้ง่ายจังในตอนต่อไปนะครับ ตอนที่ ยี่สิบสี่ ตอนนี้นะครับผมตั้งชื่อตอนว่า Internet of Life ครับ โอ้โห อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำไลฟ์นะครับ ไม่ใช่แค่ test speed อย่างเดียว แล้วคุณจะทำไลฟ์ได้ราบรื่นนะครับ ยังมีเงื่อนไขและเรื่องอื่นๆอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้มข้นของสัญญาณ ความสม่ำเสมอของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ มาดูตอนนี้ครับ แล้วคุณจะได้ความรู้ ถ้าเราอยากจะเห็นค่า ping ที่แท้จริง เราต้อง ping ต่อเนื่องครับ
อ่าฮะ
ping อย่างต่อเนื่องเพื่อดูว่าเส้นทางที่เราจะส่งไปเนี่ยมันราบรื่นอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า
แล้วปิงยังไงครับ
ping อย่างต่อเนื่องต้องใช้แอปพลิเคชันครับ
แอปชื่ออะไรครับพี่
แอปตัวนี้ชื่อว่า Ping Plotter
อ่า Ping Butter เป็นไงครับ
อยู่บน iOS นะครับ อยู่บนแพลตฟอร์ม iOS นะครับชื่อว่า Ping Plotter อยู่บน
ครับ
Android มีครับ แต่ชื่อว่า Trace Ping
สัปดาห์ที่แล้วได้ทำความรู้จักกับตัวตนของคุณยะ ยูทูบเบอร์ที่ช่ำชองในเรื่องของการประดิษฐ์สิ่งของกันไปแล้ว สัปดาห์นี้จะพาไปเจาะลึกว่าใน channel นี้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับการประดิษฐ์สิ่งของอย่างไรบ้าง
ที่ทำเองทุกกระบวนการนะคะ ก็คือทำอยู่คนเดียว เริ่มต้นเราก็คิดว่าเราอยากจะทำอะไร หรือว่าในในเราก็ต้องดูเทรนด์ด้วยในบางช่วงเขาอาจจะแบบช่วงนี้มีเทรนด์อะไรที่น่าสนใจบ้าง